แม่พิมพ์จะมาหยัง
โอ้มาอันหาพ่ออาจว่ามื้อคืนฝันเกี่ยวกับเพิ่น
โอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ใส่แม็กอะ
แป๊บหนึ่งใส่แมสก่อน อันนี้ก็ใหม่
พ่อนี่หยัง
โอ้ยคุณนั่นเขียนไว้อย่างดีเห็นที่นั่งอันนั้นมันเบาอยู่ที่นั่งเลย ป้าเดาตัวเก่า1 9 2 9 5แล้วจังซี่
โอ้ยตัว
เราฝัน เราเข้า92
ฝันว่าอันยังก็ได้พระอันบ่ พระภิกษุผมมันต้องบ่หนึ่งอยู่แล้วบ่หนึ่งกับเก้าคันเราตีเป็นมือหานี่ได้เต็มๆเลยนี่นะ
เนาะน้อยอ่ะเนาะถือ
คิดอยู่เอ๊ะ
สามตัวหนูมา
มันบ่แม่นหาบ่หาดิก็เลยนำแต่1991แต่นำ
นั่นล่ะหนูก็มาคิดย้อนหลังเอ้ามือก็หา ศพเพิ่นก็เป็นหนึ่งเนาะอันก็เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะอัน
เสียที่นี่เขียน2 9ใส่อยู่ใน คือเกิดอะไรอยู่ในนี่ล่ะเลข ไปซื้อส่วนมากไปซื้อเลขซื้อเลขแต่มือสุดท้าย
แต่ว่าฝันเกี่ยวก็พ่ออาจมื้อนี้ก็เลยจะมาหา
จังว่าได้มาหาไปวัดแล้วก็เลยมาหาเลย
ไปวัดแล้วก็เลยมาหาพ่ออาจ
โสกันอยู่วัดอยู่
ว่ามื้อคืนเจ้าของไห้ไห้ไห้อัน พอที่มาส่งข่าวพ่ออาจเสียว่าซั่นเอาเสียจังได๋กูว่าเขาคือบ่เห็นเราป่วยว่าซั่นดอก บ่เห็นเราป่วยเราหยังว่าซั่นเราอันนอนนอนไปซื่อแหมพ่ออาจ นอนอันเมื่อยไหลไปซื่อๆแบบ เอ้า ก็เลยไห้ตื่นขึ้นมายังไห้อยู่เอ้า ป้าดเราคือตายบ่สั่งบ่เสียกันเดียวบ่มาหาน้องหานุ่งโดนแล้วซั่น
บ่แม่นอันพระอาจสิมีโศกไงติ
สิบ่ได้ ตังค์อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าจังซั่น
ว่าไปวัดมากก็เลยไปวัดไปอันทำบุญแล้วก็เลย มาหาพ่ออาจ เอาคนเห็นกันคนอันซ้ำอ้ายซ้ำน้องเนาะจักสิว่าจังไดแล้วเนาะอีหยังคือบ่ส่งข่าวเนี่ยว่าเราเป็นอีหยังก็บ่เป็นอีหยัง
บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ไปหาจักเที่ยแล้วขึ้นฮอดเพิ่นเพิ่นได้ฝันหาเพิ่นเนี่ย
ก็จักแล้วเนาะ
โอ้ยบ่แม่นเฮาจมหาบ่เนาะเมื่อคืนว่าสิไปหาเสียอุทิศอยู่ว่าซั่น
อืม
สิไปบอกบุญอยู่ว่าซั่น ก็เลยก็เบิดแล้วเด้ก็เลย เบิดไอ้ กระสุน <laughs> ไปพามาก็เบิดกระสุนแล้วพาสิทาสีต่อ
อืม
ทาสีอันภาวนาทั้งหลังไว้นะ เดี๋ยวหน่อยๆล่ะแต่ว่าบัดนี้ให้ ไอ้ ทางวัดเพิ่นซื้อให้สี
อืม
เอาไว้เฮาจกกระสุนหนักกว่า
เอาเฮาก็อันจังศาลาเฮาเฮ็ดไปเนาะ
ก็เลยอัน
เฮาภาวนาเฮาไว้เฮาก็เฮ็ดไปซั่นเนาะ
เอาแตะค่าแรง แต่ตะค่าแรงเขาเอา
มันสิได้โชคงวดนี้บ่เนาะภาวนาไว้อีกแล้วนี่
เพราะอาจอัน อายุหลายปานใดพระอาจ
อายุบอกว่า ถ้าเป็น ถ้าเต็มเลยก็5ปีกายนี่56ปีนี้57แล้วเดือนสิงหา อันนี้ก็ซ้ำ57แล้วไป
อืม มันก็ตรงกันนี่แหละแม่พิมพ์กับเฮาไป มาเมื่อวานนี่
ไปขอมาอันอยู่อัน ห้วยโนดนั่นแหมพ่ออาจ
อืม
ได้657มันก็มาฝันตรงกัน
ว่า
ได้ตัวเดียวเลย657ก็จับไป 567หมุนอยู่หั่น
หกก็มาแห้งอยู่ดิหก
หมุนอยู่
ปีหกหรือปีนี้
ไม่ก็เอาทั้งสองตัวรถนะ5 6 5 7
แม่พ่ออาจฝันดีบ่จ้ะเดี๋ยวนี้ช่วงนี้
ว่าฝันแต่ว่าเลข ไอ้สุสานมันอันนั้นอยู่ฝันอยู่มันเขาอยู่
ไม่ทราบถือบ่งวดลงนึง
ถืออยู่มันถึง คือเลขกันนะ
ซื้อเลขกันเนาะ
กันมันเป็นลงแล้วนี่ปุ๊บเรื่องน้ำลูกลงไปแล้วเนี่ยสิ ลูกก็วัดเต็มแล้วไปลงทั้งหมดเขาให้10 ตัว ก็ได้ถ้าแม่นเขาบอกกันก็เขาบอกขึ้นนึงก็จะได้3-4 หมื่น ก็ได้หมื่นกว่าบาท
ไม่ทราบแล้วก็ดวงดีเด้เนาะ
ไป ทั้งบนทั้งล่าง เลขตัวเดียวกันแกก็ซื้อเอาเด้อก็เลยซื้อทั้งเก้าหามก็เลขปีพศปีกายก็ออกเก้าหา แต่แกก็ฝันดีอยู่ที่หลังตัวอา
แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าฝันแปลกๆเนาะฝันแต่ว่าฝันดีก็ดีฝันคือจังฝันว่าพ่ออาจเสียชีวิตก็ ว่าฝันดีบ่ <laughs> มันก็
นั่นล่ะฝันดี
ว่าเจ้าของห้องไห้หรือห้องไห้ไห้เอ้า
ฝัน
คันแม่นอันก็ยังคอยฝันนี่ ซ้ำได้แล้วพุ่นนี่คันคอยฝันครับคอยเป็นคนฝัน
มันฝันนั่นบ่ได้ว่าอิหยังมันฝันแต่ว่าตายซื่อๆติ
อืม
ได้ไปส่งสการส่งหยังบ่
บ
บ่ตายพ่ออาจเสียแล้วเด้อว่าซั่นพยาวิธีไปส่งข่าว
่
พ่ออาจเสียแล้วว่าซั่นหนูว่าเอ้า เราเป็นหยัง เราเป็นหยังเราคือสิเป็นเสียชีวิตคือบ่ฮู้ว่าเราป่วยแล้วหยังเรานอนอันไปซื่อๆนี่ว่าซั่น เมื่อยแล้วว่าไปซื่อๆว่าซั่น อาดก็เลยว่า ในฝันว่าเจ้าของไห้บัดนี้ไห้เอ้า เราบ่มาหาเฮาโดนเลยเนาะว่าซั่นเว้ากันนั่นพ่ออาจบ่เห็นเราโดนเลยเนาะเป็น
ในพิมพ์กับหัวกระบอกให้ฟังก่อนอยู่วัดนี่บางหนึงหั่นนี่
เว้าอยู่บัดเด้ หมวดอันอาอ้อยอาหยังก็เลยไล่พศให้พ่ออาเกิดพศ08นี่ก็ไล่ไปไล่ไป
ยายอ๋อยยายอ๋อยน้อย
หน่วยว่ามันสิออกตัวใดกับ
อายุเฮานี่ละ
อืม
เลขที่มักเด้อเลขที่มัก
โอ้นี่เดี๋ยวปาดเขาเขียนให้อยู่นี่
นี่เลขที่มักนี่เด้อเลขที่มัก เลขที่มักที่นี่ แล้วเลขที่สีน้ำเนี่ยก็คือ ตัวนี้
อืม
นี่
พศเกิดพ่ออาจ
ชุด
2508บ่จ้ะ
2508พศเกิดนำบ่
เขียนสามตัวไว้ก็ได้ทั้งไตเลยจ้ะ2508ว่าให้เพิ่นเบิ่งเอา
นี่ สองกันสอง
เพิ่นก็สิถามว่าพศเกิดเพิ่นเท่าใด <laughs> บ่ต้องจับให้เพิ่นเขียนไว้จังซั่นล่ะพ่อ
ห้าศูนย์
ให้เพิ่นแนมเป็นแนวทาง
แปด
อืม
เอาพศเกิดบ่
เขียนชื่อพ่ออาจนำ เขียนชื่อพ่ออาจ คือว่าได้ข่าวว่าจะเฮ็ดบูรณะอีหยังอีกจ้ะช่วงนี้
ว่าสิเฮ็ดไอ้มันบ่แล้วอยู่หน้าบันไอ้ศาลาวัดโพธิ์ชัยเฮานี่ล่ะมันเทิงๆบ่ทันได้ทาสี ก็เลยว่าอันนี้คันถือเลขสิเฮ็ดต่อก็ถือก็เลยสิเฮ็ดต่อบัดนี้แต่ว่าก็ไป บอกลูกน้องก็ตั้งนั่งร้านเมื่อวานนี่ล่ะ หลวงพ่อเพิ่นแล้วเพิ่นสิซื้อสีให้ก็สิใส่ตะขาแห้งมัน
อืมหลวงพ่อใดสิเป็นผู้ซื้อสีให้พาด
ทางกรรมการหลวงพ่อ
โอ้โอ้เงินมันมีเงินกองกลางเพิ่นอยู่นะเว้ย
อีท จริงๆแล้วเขาเจ้ามีอยู่ล่ะเขาเจ้ามีอยู่แล้วเฮาเพิ่นบ่เฮาภาวนาตู่เฮาก็เลยซุ่มที่เฮ็ดไปแล้วนี่
อืม
เขาเจ้าก็ถามอยู่เป็นหยังคือบ่เอานำวัดโอ้ยบ่บัดนี้ เทิงๆมันล่ะมันบ่แล้วก็เลยไปบอกปรึกษาเพิ่นเพิ่นเลยว่าเอาทั้งทางวัดก็ได้ก็ถังสี 2-3 ถังหนึงอะนะ
อืม
ค่าแห้งเขาก็สิเป็นคนออกเองสินะ
ก็สิได้สู้งวดนี้แล้วก็สิซอยกันตุ้มๆอีกคือเก่าตัว
เพราะว่าจังซี่นะบ้านเลขที่วัดมัน26ว่าสิว่าจังซี่นะ
โอ้ เออ
อ่านยกให้เพิ่นนะอ่านยกให้ FC เบิ่งนะจ๊ะ
นี่เอา
หาได้โชคได้ลาภนำกัน อาจมักตัวใดก็วงโลด
เน้นนี่เด้อนี่ นี่ก็อายุเพิ่นเด้อตัวนี้ล่ะ
เออตัวเน้นเด้อนั่นล่ะตัวเน้น
ตัวนี้ก็จุดๆๆไปซะเอา ร่องซะ
นี่แหละเด้อพ่ออาจเฮานี่แหละแม่พิมพ์ฝันเกี่ยวก็เลยมาหาเพิ่น เพิ่นว่านี่ล่ะพ่ออันพ่อสอเกิดเพิ่น 2508
นี่พศ 08
แต่ก็เลข
นี่ อายุ
อายุเพิ่น 56 ย่างย่าง56ย่าง57เนาะผ่านเนาะ
นี่มันก้ำกึ่งระวัง เอ อ
แต่ว่าเลขในใจเพิ่นมีแล้วนี่
เลขในใจตัวนี้แต่ว่าเลขมักตัวนี้
นี่ ในใจนี่37ตัวมักนี่คือ26
เลข 26ภาษาอันนี่ก็ ล่ะวัดอันนี้บ้านเลขที่วัด
โอ้บ้านเลขที่วัด 26
ที่วัดจ้ะ
หน่อยนี่บ่
อ้อยน้อย
ก็เอ้ยหน่อยละ
เว้าสู่เราฟังอะนะเว้าอยู่วัดนี่ล่ะแม่ติ๋มก็เลยว่าเรา52ปีนึง <laughs> ก็สิจำพออุทิศเด้อ
ลดอายุให้เป็นเด็กหน่อย
จำ
แต่ว่าบ่แม่นยายบอกเลขว่าจังว่า
เป็นเด็กน้อย
วนเอาอยู่นำมันนี่
<laughs> พ่อหนอนอยู่น้ำมูลนี่แหละ
ก็ได้ไปอันทาสีทาหยัง
นี่แหละครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากในเด้อครับเด้อฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ของพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคครับ มื้อนี้ก็มาตามผู้เพิ่นดวงเฮงหนึ่งเพิ่นถือข้างล่างข้างบน พออาจ แม่พิมพ์ฝันเกี่ยวเพิ่นเลย มาถามข่าวผู้เพิ่นโชคหมาน ฝันเกี่ยวเพิ่นแล้วก็เลย แวะมาหาเพิ่นเลยมาตะวัด
นี่หยังจ้ะ
บุญวัดบ้านเฮานี่เด้
อื
เพิ่นก็เฮ็ดทุกปีที่เดือนกุมภา
ม เอาบุญเดือนสี่แม่นบ่
อ๋อ จ้ะพอดีเลยซั่น
นะ
นะขอโชคขอหมาน
จังว่าคันออกตัวนี้โอ้ยจะแม่นสิคักอยู่
จัดเลย
โอ้ยคันออก 26นี่มันก็คักเข้าปานหยังล่ะนี่
บ้านเลขที่วัดบ้านอันแม่พิมพ์เนี่ย
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันมากก็น้ำมันครับ
แม่นจ้ะ
แต่ว่า92มันคือออกไปแล้วก็มักเขาอั้นเลย29ก็ได้
โชคให้มานำพ่ออา
นี่ครับแคปไว้ครับ
อ่าโอเค
เด้อ
นี่แหละครับไอ้โซ่มาน้ำพออาเด้องวดนี้เราแม่พิมพ์ฝันเกี่ยวเพิ่น
สาธุ
ฝันเกี่ยวคักแน่เนาะจนว่าไห้
ฝันเกี่ยวจนได้มาเฮียนละไปมือนี่ไปคิดเบิ่งโลดเอาไปเว้ากันนะ
ตื่นขึ้นมายังไห้อยู่เอ้า อ้าอีหยังคือ
หมานเพิ่นนอนนี่เนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ